Miracle Lounge อันนี้นะครับ เราใช้เป็นบัตรเครดิตตัวนี้นะครับ Citibank Premier นะครับ นี่ก็จะมีพวกแอลกอฮอล์นะครับ พวกเหล้า มีแสนโสมเล็ก อะไรแคดเบอรี่ทองแคลเมื่อกี้ลองกินตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่กล้ากิน เดี๋ยวขึ้นเครื่องเดี๋ยวเมานะครับ อันนี้จะเป็นตู้กดน้ำ มีกาแฟช็อกโกแลตนะครับ ตู้โค้ก น้ำส้มแฟนต้าโชเวฟ แล้วก็นม ชิโก้ แอลกอฮอล์นะครับ มีหมดเลย มาดู พวกของหวานกันบ้าง อ่า ยำโลนะครับ ซาลาเปา ซาลาเปาก็จะมีซาลาเปาครีม สังขยา ซาลาเปาเผือกนะครับ อันนี้เป็นผัดซีอิ๊วไข่นะครับ ไข่ดาว โอ้ย ไข่ดาว น่ากิน สียังน่ากิน ผัดผักรวมนะครับ ว้าว อันนี้เป็นหมูผัดพริกไทยดำ อันนี้น่ากิน น่ากิน ข้าวเปล่านะครับ อันนี้เป็นต้มจืด ต้มจืดนะครับ เมี่ยงคำ อร่อยมาก อันนี้จะเป็น อ่า พายครัวซองไส้กรอก กับไส้มะพร้าวอ่อนนะครับ อันนี้สลัดนะครับ อันนี้จะเป็นขนมปัง ครับ โซนที่นั่งนะครับ อ่า เดี๋ยวลองชิมข้าวดีกว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ชิมข้าวนี่ เอาจานเล็กจานเล็ก มีจานเล็กไหม เมื่อกี้กินข้าวมาแล้วนิดนึงนะครับ แต่จะกินอีกนิดนึง อยากลองชิมนะครับ นี่กินแค่นี้พอ เดี๋ยวผมจะลองชิม หมูผัดพริกไทยดำนะครับ ตัวนี้ เหมือนข้าวไหว้พระเลยเว้ย ชิมนิดเดียวพอ นี่นะครับ เอาน้ำส้มแล้วกัน มีน้ำส้มกับน้ำองุ่นนะครับ เอา เอาองุ่นแล้วกัน เดี๋ยวลองชิม หมูผัดพริกไทยดำกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ
โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบิน
ก็อร่อยอยู่ รสชาติถือว่าใช้ได้นะครับ หมูผัดพริกไทยดำ เดี๋ยวลองชิมน้ำองุ่นนะครับ น้ำองุ่นก็ น้ำตาลไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> แล้วก็เป็นกลิ่นองุ่นอีกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวลองมาชิมเมี่ยงดีกว่า นี่ครับ เมี่ยงคำ ชิมเมี่ยงก่อน อืม เมี่ยงคำอร่อยมาก อร่อย เมี่ยงคำอร่อย เมื่อกี้เดินไปเอาอันนี้มาอีกนะครับ นี่ เฉาก๊วยนะครับ เดี๋ยวลองชิมเฉาก๊วยกัน ไม่ได้ใส่น้ำแข็ง ลองชิมเฉาก๊วยดูนะ อืม รสชาติทั่วไป <laughs> ไม่มีอะไรพิเศษ อืม
ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ห้ามรับฝากกระเป๋าและสิ่งของจากบุคคลแปลกหน้า
แล้วก็ยังมี ไอศกรีม
กรุณาเก็บกระเป๋าและสิ่งของไว้ใกล้ตัวท่าน
ไอศครีมนะครับ ยี่ห้ออะไรนะ
ถ้าสิ่งของของท่านสูญหาย โปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์บริการทรัพย์สินสูญหาย
ไอศกู๊ปนะครับ ช็อกโกแลตนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู
บริเวณชั้นหก อาคารผู้โดยสาร
กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอ
ขอบคุณค่ะ
อืม ไอติมอร่อย ได้ปะ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบิน
อิ่มแล้ว เดี๋ยวก็ไป ที่เกตกันนะครับ